เชดาเยฟเขาคือกองหน้าตัวเป้าในแบบฉบับของกองหน้ายุคใหม่ที่สามารถขยับออกมาเป็นตัวริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งถ้าหากจะบอกว่าเขาเล่นเหมือนใครและบอกได้เห็นภาพที่สุดก็คงต้องตอบว่าเหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดในเวอร์ชั่นที่ drop เรื่องคุณภาพลงมาหรือว่าคนที่ฟอร์มร้อนๆในฤดูกาลที่แล้วอย่างมาคัสแรดฟอร์ดก็มีสถิติในการหาจังหวะยิงประตูและการเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้มากกว่าเชดาเยฟเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สวัสดีครับ นี่คือ Talent Spotter กับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของรามิล เชดาเยฟนะครับกองหน้าตัวใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เพิ่งเปิดตัวกันไปหมาดๆเลยนะครับมีเรื่องราวเป็นมายังไงเขามีความสามารถมากขนาดไหนไปติดตามในคลิปนี้แต่ว่าก่อนที่จะติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับและท่านใดนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ในรูปแบบของบทความนะครับสามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท think curve ดอท ซี โอ ครับรามิล เชดาเยฟนะครับเป็นกองหน้าลูกครึ่งอาเซอร์ไบจานรัสเซียเล่นให้กับสโมสรคาราบักในอาเซอร์ไบจานนะครับเชื่อว่าทีมนี้นะครับคงจะเป็นที่คุ้นหูของแฟนฟุตบอลชาวไทยที่ติดตามฟุตบอลยุโรปเป็นอย่างดีนะครับเพราะผ่านประสบการณ์การเล่นทั้งในฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่แล้วก็ถ้วยเล็กเสมอครับในยุคหลังๆเชดาเยฟนะครับถือว่ามีดีกรีที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดวัดจากผลงานล่าสุดนะครับสดๆร้อนๆก่อนที่จะมาเซ็นสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเขาเป็นดาวซัลโวของลีกอาเซอร์ไบจานครับยิง ยี่สิบสอง ประตูจากการลงเล่น สามสิบสี่ นัดนะครับแล้วก็พาคาราบักเป็นแชมป์ลีกด้วยนะครับแต่ถ้าใครนะครับคิดว่าเขาอาจจะเหมือนกองหน้าต่างชาติคนอื่นๆที่มากินในไทยตอนอายุเยอะๆก็คงต้องคิดใหม่นะครับเพราะว่าปัจจุบันเชดาเยฟอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับซึ่งอยู่ในช่วงที่กำลังพีคของอาชีพนักฟุตบอลพอดิบพอดีนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของสไตล์การเล่นของเชดาเยฟนะครับใครได้ไปลองส่องๆดูบ้างนะครับใน YouTube เนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนสูงของเขานะครับหลอกตาแน่นอนเพราะถึงแม้ว่าเขาจะสูงเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับแต่วิธีการเล่นของเขาไม่ได้เป็นหน้าเป้าโบราณที่มีไว้พักบอลเลยแม้แต่น้อยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเชดาเยฟไม่ใช่กองหน้าโบราณที่มีไว้โหม่งหรือว่าพักบอลเท่านั้นนะครับเขาคือกองหน้าตัวเป้าในแบบฉบับของกองหน้ายุคใหม่ที่สามารถขยับออกมาเป็นตัวริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งถ้าหากจะบอกว่าเขาเล่นเหมือนใครและบอกได้เห็นภาพที่สุดก็คงต้องตอบว่าเหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดในเวอร์ชั่นที่ drop เรื่องคุณภาพลงมานะครับคำว่าสไตล์เหมือนโรนัลโดในที่นี้นะครับก็จะสื่อถึงเรื่องของวิธีการเล่นของเขานะครับที่สามารถสับขาหลอกไปมานะครับมีความเร็วนะครับความแข็งแกร่งที่สามารถเบียดกองหลังเบียดคู่แข่งได้กระเด็นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะอ้างอิงจาก YouTube อย่างเดียวก็คงจะดูง่ายไปหน่อยครับเพราะว่าเราต้องมองให้ลึกไปกว่านั้นนะครับเรามีบันทึกสถิติของเชดาเยฟนะครับในเว็บไซต์เก็บสถิติอย่าง วูสกอร์ ดอท คอม นะครับเราก็จะพบว่าสถิติการเล่นเกมรุกของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับโดยสถิติที่เว็บไซต์นี้บันทึกไว้นะครับเป็นสถิติจากการที่เขาลงเล่นในระดับยุโรปนะครับทั้ง ยูฟ่า Nations Cup ยูโรรอบคัดเลือกนะครับกับทีมชาติอาเซอร์ไบจานรวมถึงยูโรปาลีกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งต้องถือว่าเป็นการเจอกับคู่แข่งที่เก่งกว่านะครับหากเทียบจากชื่อชั้นของทีมชาติของเขาและกับสโมสรแต่ในปีล่าสุดครับเชดาเยฟมีค่าเฉลี่ยหาโอกาสยิง สองจุดสาม ครั้งต่อหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งเฉลี่ย สอง ครั้งต่อหนึ่งเกมถ้ามองผิวเผินนะครับคุณอาจจะมองว่ามันไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะแต่เราลองไปเทียบกับนักเตะระดับสูงๆในสไตล์การเล่นที่คล้ายกันนะครับนั่นก็คือตำแหน่งหน้าเป้าบวกตัวรุกฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะครับคนอื่นๆเนี่ยก็มีอย่างโคดี้กักโปนะครับหรือว่าคนที่ฟอร์มร้อนๆในฤดูกาลที่แล้วอย่างมาคัสแรดฟอร์ดก็มีสถิติในการหาจังหวะยิงประตูและการเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้มากกว่าเชดาเยฟเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับเชดาเยฟเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของลีกอาเซอร์ไบจานเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงจากคำพูดของนาซิมอิเลเยฟนะครับซึ่งเป็นอดีตดีกรีทีมชาติสหภาพโซเวียตนะครับในยุค แปดสิบ แล้วก็เป็นดาวซัลโวของลีกอาเซอร์ไบจานอีกสามสมัยนะครับเขาเคยพูดถึงเชดาเยฟครับเขาบอกว่าเชดาเยฟเนี่ยคือกองหน้าที่เขาชื่นชอบที่สุดครับเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งสามารถเล่นและเอาชนะการเล่นแบบตัวต่อตัวได้ดีมากๆที่สำคัญนะครับเขาคือกองหน้าที่มีเซนส์ในการยิงประตูโดดเด่นมากเขาทำได้ทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการจากการเป็นกองหน้าคนหนึ่งนะครับว่ากันง่ายๆครับความเก่งกาจของเชดาเยฟนะครับทำให้ทีมชาติรัสเซียเนี่ยหัวเสียมาแล้วนะครับเพราะว่าเขานั้นเลือกเล่นให้กับทีมชาติอาเซอร์ไบจานแทนที่จะเป็นรัสเซียนั่นเองครับถ้าพูดถึงเรื่องดราม่าของทีมชาตินะครับเชดาเยฟเป็นลูกครึ่งรัสเซียอาเซอร์ไบจานเขามีคุณพ่อและคุณแม่เป็นเชื้อสายอาเซอร์ไบจานแต่เกิดและโตในรัสเซียครับก่อนจะเริ่มเล่นฟุตบอลกับอะคาเดมี่ที่ดีที่สุดในประเทศอย่างสโมสรเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทีมเดียวกับที่ผลิตนักเตะทีมชาติรัสเซียแทบยกชุดนั่นเองครับซึ่งเซดาเยฟนะครับถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของรุ่นที่ฝั่งของเซนิตบอกว่ากลายเป็นอนาคตของทีมชาติรัสเซียได้เลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเมื่อเชดาเยฟโตขึ้นและก็ไม่ได้โอกาสกับเซนิตมากนะเขาก็ออกไปค้าแข้งในหลายประเทศทั้งตุรกีลิทัวเนียก่อนจะมาลงตัวกับที่อาเซอร์ไบจานนะครับและสุดท้ายเขาเลือกที่จะเล่นให้กับอาเซอร์ไบจานทั้งทั้งที่ติดทีมชาติรัสเซียมาตั้งแต่รุ่น ยู สิบหก จนถึง ยู ยี่สิบเอ็ด มาเสมอนะครับเรื่องนี้นะครับก็มีสื่ออย่างเว็บไซต์ Offside Up นะครับซึ่งเป็นสื่อของประเทศอาเซอร์ไบจานนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเมื่อต้องเลือกระหว่างรัสเซียและอาเซอร์ไบจานนะครับรามิลเองเนี่ยก็คิดหนักมากครับเพราะว่ารัสเซียเป็นประเทศที่เหมือนกับเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กแต่สุดท้ายแล้วครับเขาก็เลือกสายเลือดของเขานะครับนั่นก็คืออาเซอร์ไบจานเขาอยู่กับพวกเราและในทุกเกมที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติเขาแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นเพื่อบอกว่าเขามุ่งมั่นกับการเล่นให้กับทีมของเราขนาดไหนแน่นอนว่าเขาจะถูกวิจารณ์และคนใหญ่คนโตในวงการฟุตบอลรัสเซียประณามแต่สุดท้ายเขาคือหนึ่งในเลือดเนื้อเชื้อไขของเราไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรก็ตามนะครับแต่ที่แน่ๆสถิติของรามิลเชดาเยฟในฤดูกาลล่าสุดรวมถึงในนามทีมชาติอาเซอร์ไบจานเองเนี่ย เขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีความอันตรายครับและบางทีนั้นเขาอาจจะเดินตามรอยดิโอโก้หลุยส์ซานโตซึ่งเป็นตำนานของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีกฤดูกาลหน้าก็ต้องมารอดูกันครับว่าเขาจะสามารถแสดงฝีเท้าได้เหมือนกับตัวเลขที่เขาเคยแสดงไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับและทั้งหมดนี้คือ Talent Spotter รามิล เชดาเยฟ กับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับและท่านใดนะครับถ้าชื่นชอบอ่านเรื่องราวแบบนี้ในรูปแบบของบทความนะครับสามารถติดตามไปอ่านกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท think curve ดอท ซีโอ นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ